ทักทายสวัสดีทุกคนค่ะ กลับมากับลิสาอีกครั้งนะ ในคลิป Random Message เนื่องด้วยว่าอีก สอง สัปดาห์เรากำลังจะเข้าสู่ช่วงส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสี่ และปีนี้เป็นปีอะไร ปีมังกร และแน่นอนว่าวันนี้ลิสาจะขออนุญาตใช้ไพ่สำรับใหม่ที่สาได้ตั้งชื่อเขาว่าคุณ House of Dragon นะคะ ซึ่งเป็นซีรีส์ส่วนหนึ่งจาก Game of Thrones เนาะ ใครเป็นสาวกเรื่องนี้ไม่ควรพลาดจริงๆ อ่ะ โดยหัวข้อ Random Message ในวันนี้จะมีชื่อว่า ข้อความจากบ้านมังกรถึงตัวคุณ อ่า มาน้อมรับพลังงานดีๆ energy ดีๆกันทุกคน เนื่องด้วยว่าเรากำลังจะส่งท้ายปีแล้วเนาะ มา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 ตั้งจิตดีๆ มาน้อมรับพลังงานดีๆกันนะคะ ว่าบ้านมังกรเนี่ยเขาต้องการจะส่ง message อะไรกับคุณ อันนี้เป็นการดูแบบโดยรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดูใครเป็นพิเศษ ใครที่ เอ่อ ช่วงเนี้ยกำลังเหมือนแบบอยู่ในช่วงที่แบบ เออ อยากจะแบบปังๆ ส่งท้ายปีมาค่ะ มาดูคลิปนี้กันอ่า ไหนดูซิว่าข้อความที่คุณจะได้จากมาจากบ้านคุณมังกรเนี่ย ปีสุดท้ายนะคะ ปีนี้เป็นปีมังกรด้วยเนาะ จะเป็นในเชิงยังไง อ่า ได้มาแล้วนะคะ สุ่มมาแล้ว อ่ะ โอเคค่ะ มาเริ่มที่ใบแรกเลย อืม ทุกคน ข้อความจากบ้านมังกรเขาอยากจะสื่อสารกับคุณว่าอะไรอะไรที่ตอนนี้คุณกำลังจะตั้งต้นเนี่ย หรือคุณตั้งต้นแล้วก็ได้ มันกำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น เช่น อ่ะ เห็นเนาะ มันมีไข่มังกรสี่ใบ เลขสี่ เลขนี้เป็นเลขในทาง เอ่อ ความเชื่อของตะวันตก เขาจะแปลว่านางฟ้า อ่า คุณได้รับการ support จากสิ่งที่คุณนับถือ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ ขึ้นชื่อว่านางฟ้า คุณอาจจะนึกถึง energy แบบว่า feminine อาจจะเป็นแบบใครที่แบบว่าเป็นสาย สายมูแบบนับถือแบบพวกองค์พระแม่หรือเทพี ลิสาบอกได้เลยว่า ข้อความจากบ้านมังกรที่เขาต้องการจะบอกคุณก็คือก่อนหน้านี้อะไรอะไรที่คุณน่ะ คิดว่าในช่วง สิบเอ็ด เดือนที่ผ่านมาของปีนี้มันดูอะไรอะไรมันเหมือนแบบยมมากๆเลยค่ะ บางคนอาจจะยม บางคนอาจจะแบบ เออ เอาอยู่ค่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่านั่นแหละค่ะ ตามนั้น แต่สิ่งที่ลิสาเห็นจากหน้าไพ่คือ วันนี้ถ้าใครที่เข้ามาเห็นคลิปในบ้าน คุณมังกรกำลังจะบอกกับคุณว่า อีกไม่ช้า สิ่งที่คุณรอคอย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ส่งท้ายปีนี้ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนา ถ้าใครคิดเรื่องเงิน รอเรื่องเงิน คุณก็จะได้เงินส่งท้ายปี แน่นอน ถ้าในเรื่องความสัมพันธ์ ไม่ว่าวันนี้คุณจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบไหน ให้รู้ไว้เลยว่าคุณกับเขามีโอกาสที่จะพัฒนากัน บางคนไม่ได้แค่จบที่แฟน บางคนพัฒนายิ่งกว่าแฟน ได้ใช้ชีวิตลงเอยกัน ได้แต่งงานกันมีครอบครัวก็มี หรือบางคนเองถ้าในเรื่องการงานอยากจะเปลี่ยนงาน บอกได้เลยว่ายังไงไงอะ ถ้าเปลี่ยนงานตอนนี้นะ ยังไงยังไงก็ได้งานที่ตกใจ หรือคุณอาจจะรอเรื่องงานมานานแล้วก็ได้บางคนก็จะได้งานส่งท้ายปีนะคะ อ่ะทีนี้ปิดท้าย สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณมากมากที่สุดเลยก็คือ อยากให้คุณตัดบางสิ่งบางอย่าง หมายถึงว่าตัดในที่นี้คือตัดสินใจ ตัดสินใจที่จะเชื่อมั่นในตัวเอง ตัดสินใจที่จะรู้แล้วว่าอะไรคู่ควรกับเรา อะไรไม่คู่ควรกับเรานะคะ ที่สาเห็นได้เลยว่าโอกาสดีๆมันกำลังจะเข้ามาหาคุณน่ะ ส่งท้ายปีมังกร และไพ่วันนี้ที่เราใช้ก็เป็นปีมังกรด้วยเหมือนกัน เป็นบ้านมังกรนั่นแหละ อ่ะ ทีนี้มาทอยลูกเต๋ากันเนาะ อ่า โอ้ ราศีลัคนาเมถุนเจมีไนน์นะคะ ธาตุลมเนาะ อ่า แล้วทีนี้อะไรอีก ดาวพุธ อ่า ดาวแห่งการสื่อสารการเจรจา เริ่มเลยนะคะ แล้วก็เลขที่เกี่ยวข้องคือเลข สิบเอ็ด อ่า ก็มีประมาณเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับ Message Random นะคะ ก็คือบ้านมังกร ข้อความจากบ้านมังกรถึงคุณนั่นเอง ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปของลิสา แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับลิสาในคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ